คลิปนี้หวานจะพาทุกคนไปดูฝีมือเชฟไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะทุกคนร้านอาหารร้านนี้ชื่อว่าร้านสมุทรค่ะ อยู่ตรงทางหาดในหานอยู่ที่ภูเก็ต วันนั้นเราไปกัน4คนก็จะมีพ่อแม่น้องอิลิยศส่วนเด็กๆก็จะอยู่ที่โรงแรมพี่ฝ้ายหลานสาวหวานอีกคนอยู่เป็นเพื่อน ร้านนี้เขาได้รางวัลไกด์มิชลินค่ะทุกคนแต่ถ้ามาดูอาหารของเขาไม่แพ้รางวัลดาวมิชลินเลยนะคะพ่อแม่ของน้องอิลิยศเป็นคนเชิญเรามาทานร้านนี้กันค่ะเพราะว่าเขาเป็นการขอบคุณที่เราพาเขามาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็เป็นการเลี้ยงฉลองวันเกิดให้แฟนหวานด้วยพอมาถึงเขาก็ให้เราดูเมนูค่ะมันจะเป็นเซตเมนูถ้าหวานจำไม่ผิดเราจะได้กินกัน18อย่างเลยค่ะต่อคนอันดับแรกก็จะมีค็อกเทลแบบไม่มีเหล้านะคะแต่ก็จะมีกลิ่นกะทิหอมๆมาให้เราได้ล้างปากเรียกน้ำย่อยแล้วก็จะมีกุ้งหอยปูปลานี่ค่ะเข็นมาทั้งรถเลยให้เราได้เห็นร้านนี้เขาจะทำอาหารแบบว่าใช้อาหารทะเลหาได้จากภูเก็ตแล้วก็ผักพื้นบ้านด้วยค่ะเป็นอาหารภาคใต้สไตล์ fine dining หรือว่าถ้าภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็น gastronomie ค่ะทุกคนหวานจะไม่บอกราคาเมนูนะคะทุกคนถ้าใครอยากรู้ก็เม้นมาถามเดี๋ยวหวานจะตอบค่ะเดี๋ยวก็จะเป็นดราม่าเหมือนร้านเจ๊ไฝอีกชุดแรกเลยก็เริ่มเสิร์ฟค่ะอันนี้ก็จะเป็นยำหอยไม้ไผ่ค่ะทุกคนเขาจะมีมาให้กิน4อย่างเลยอันนี้ก็จะเป็นวัฟเฟิลปูแล้วก็ใบเหลียงค่ะเห็นเขียวๆจะมีคำเล็กๆให้กินอยู่2คำคำหนึ่งจะเป็นทอดมันกุ้งค่ะอีกคำหนึ่งก็จะเป็นสเต็กปลาเชฟเบียร์ค่ะคนที่จะมารังสรรค์เมนูให้เราทานกันวันนี้เขาก็ออกมาแนะนำตัวแล้วก็แนะนำอาหารที่เราจะทานกันว่าเป็นอะไรมั่งเซตแรกที่มา4อย่างค่ะแล้วก็4อย่างนี้ก็จะมีรสชาติแตกต่างกันไปค่ะทุกคนหวานชอบมากเลยมันจะมีรสชาติเผ็ดๆแบบฝรั่งกำลังกินพอดีเลยค่ะก็จะมีเครื่องแกงใต้หอมๆในนั้นด้วย จานต่อมาจะเป็นแฮมปลาค่ะทุกคนที่เห็นแขวนอยู่นี้เดี๋ยวเขาจะสไลด์บางๆจัดเสิร์ฟให้เราแฮมปลานี้เขาเลียนแบบมาจากแฮมสเปนค่ะทุกคนที่ใช้ขาหมูหมักเกลือแต่อันนี้เขาใช้ปลากระพงแดงหมักเกลือกับพริกไทยไว้เป็นเดือนค่ะเดี๋ยวเขาจะมาสไลด์บางๆครีมเหลืองๆนี่น่าจะเป็นมะยงชิดค่ะถ้าหวานจำไม่ผิดแล้วเขาก็จะขูดผิวมะกรูดใส่เพื่อเพิ่มความหอมด้วยเหมือนทุกครั้งค่ะก่อนจะเสิร์ฟแต่ละจานเชฟเขาก็จะมาอธิบายให้เราฟังวิธีการทำยังไงแล้วก็ให้เราชิมก่อนเลยค่ะตามที่หวานอยู่ในวงการอาหารมาได้ชิมฝีมือดาวมิชลิน1ดาว2ดาว3ดาวก็หลายครั้งหวานเชื่อว่าเชฟเบียร์ดาวมิชลินฝีมือไม่ไกลเกินเอื้อมค่ะทุกคนแล้วก็อายุยังน้อยด้วยนะคะอายุ30ต้นๆเองยังไปได้ไกลเลยค่ะและอีกอย่างเสน่ห์อาหารไทยมันมีในตัวอยู่แล้วค่ะกินยังไงก็ไม่เอียนเพราะว่าเราจะมีเครื่องแกงมีสมุนไพรค่ะตะไคร้ใบมะกรูดช่วยแต่งกลิ่นและรสชาติไม่เหมือนเวลากินอาหารฝรั่งเศสก็จะมีครีมมีเนยเยอะแยะเลยค่ะทุกคนกิน 4-5 คำนี้ก็จุกแล้วค่ะจุกด้วยเอียนด้วยเมื่อกี้นี้จำไม่ได้แล้วค่ะว่าเป็นอะไรแต่ที่จำได้ก็คือคะน้าทอดกรอบอร่อยมากเลยส่วนจานนี้น่าจะเลียนแบบออกมาแบบแกงส้มค่ะทุกคนจะมีกลิ่นเหมือนแกงส้มเลยส่วนจานนี้จะเป็นอุด้งต้มเค็มภูเก็ตค่ะเขาจะใช้สปาเกตตี้ที่ทำจากปลาหมึกค่ะทุกคนแล้วเราก็จะใส่น้ำซุปลงไปด้วย แต่ก่อนจะใส่น้ำซุปเราจะบีบส้มจี๊ดค่ะส้มจี๊ดเขาจะ burn ไฟมาด้วยนะคะทุกคนมันก็จะเพิ่มความหอมแล้วก็จะใส่น้ำซุปต้มเค็มลงไปเลยค่ะกินกันตั้ง18อย่างค่ะทุกคนถ้าเกิดภาคผิดภาคถูกถ้าเกิดเชฟเข้ามาเห็นคลิปนี้ยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือชอบทุกจานเลยค่ะทุกคนที่จึ้งสุดๆก็คือเขาเอาเมนูอาหารทางใต้เอามาประยุกต์ทำให้มันเข้ากับต่างชาติค่ะให้ต่างชาติกินได้แต่ก็ยังคงรสชาติไทยอยู่แล้วก็จัดเสิร์ฟอย่างสวยงามค่ะจานนี้ก็ชอบสุดๆเหมือนกันค่ะเป็นกุ้ง lobster ภูเก็ตเสิร์ฟมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะทุกคนแต่เขาจะทำสุกแบบว่าซูวีตนะคะน้ำจิ้มซีฟู้ดก็จะเผ็ดๆหน่อยแล้วก็ความสุกก็จะได้ที่เลยค่ะไม่สุกเกินไปแล้วก็จะแอบมีสาหร่ายพวงองุ่นแต่งจานมาด้วยค่ะเวลาเรากินมันก็จะมี texture กรุบกรอบหน่อยนึงจานต่อมาก็จะเป็นจับฉ่ายค่ะทุกคนชื่อดูเหมือนจะธรรมดาใช่ไหมคะแต่วิธีการจัดเสิร์ฟค่ะทุกคนที่เห็นเป็นก้อนนี้ก็จะเป็นหัวไชเท้าค่ะอร่อยอีกแล้วค่ะจานต่อมาก็มาเสิร์ฟอีกแล้วจานนี้เขาจะเลียนแบบขนมจีนน้ำยาแบบภาคใต้ค่ะทุกคนก็จะมีกุ้งชุบแป้งทอดด้วยนะคะก็จะมีผักมาด้วยมีเส้นขนมจีนแบบกรอบๆมาด้วยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะเอาน้ำยามาเทแล้วให้เราเอากุ้งชุบแป้งทอดนะคะเข้าไปจิ้มในกับน้ำยาค่ะ นี่จะเป็นขนมจีนแบบกรอบๆค่ะ นี่ค่ะน้ำยาขนมจีนแล้วเราก็จะเอากุ้งลงไปจิ้มเลยค่ะจานนี้หวานก็ชอบมากเลยค่ะมันได้ความเผ็ดแล้วก็หอมเครื่องแกงใต้ปกติแล้วหวานเป็นคนชอบทานอาหารใต้อยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นคั่วกลิ้งหรือว่าแกงอื่นๆของทางใต้กลับมาจากไทยทีไรหวานจะต้องซื้อพริกแกงใต้เข้ามาติดตู้เย็นไว้ตลอดเลยค่ะหวานจะใช้ยี่ห้อจะหรมนะคะซื้อได้ตามห้างแมคโครทั่วไปเลยค่ะทุกคนหวานจะซื้อแบบซองเล็กๆแบบใช้ครั้งเดียวค่ะเผ็ดได้ใจเหมือนกันค่ะพริกแกงใต้ยี่ห้อจะหรมทุกคนคะที่เห็นนี่เป็นแค่ออเดิร์ฟนะคะอาหารจานหลักยังไม่มาค่ะแต่ก่อนที่อาหารจานหลักจะมาเราก็จะต้องล้างปากก่อนเชฟเขาเอามะม่วงเบาที่มีเยอะแยะจากทางใต้เอามาทำเป็นไอศครีมแล้วก็โรยด้วยพริกเกลือค่ะทุกคนมาทำให้เราล้างปากอร่อยมากเลยหวานๆเค็มๆอาหารจานหลักของเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะเป็นปลาเก๋าต้มเต้าเจี้ยวนะคะเขาจะเสิร์ฟมาพร้อมอันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกสองเมืองค่ะพร้อมกับผักพื้นบ้านแก้มมาด้วยแล้วก็จะมีข้าวอบมันปูมาเสิร์ฟด้วยนะคะก็จะมีน้ำซอสแกงคั่วใบราด้วยนะคะทุกคนก็จะหอมพริกแกงอีกแล้วค่ะผักขนาดแค่ผักก็ยังมีรสชาติเผ็ดๆเลยค่ะทุกคนเชื่อไหมคะว่าขนาดกินหลายจานขนาดนี้หวานยังกินหมดทุกจานเลยค่ะทุกคนแล้วก็อร่อยทุกจานค่ะและที่มันดีก็คือกินยังไงก็ไม่เอียนค่ะนี่แหละค่ะเสน่ห์อาหารไทยเครื่องแกงไทยเห็นฝีมือเชฟไทยหรือยังคะทุกคนไม่แพ้ชาติใดในโลกค่ะถ้าใครมีโอกาสไปภูเก็ตหวานอยากให้ลองไปแวะชิมร้านนี้นะคะทุกคนชื่อว่าร้านสมุทรอยู่ทางลงหาดในหานค่ะนี่แค่ร้านไกด์มิชลินแต่ฝีมือระดับดาวมิชลินเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะข้าวอบมันปูน่าอร่อยไหมคะเอามากินแก้มกับน้ำพริกแล้วก็แกงคั่วเมื่อกี้นี่ค่ะขอบคุณเชฟเบียร์นะคะที่รังสรรค์เมนูอาหารให้เราได้ทานกันอย่างอร่อยอร่อยวันนี้ถ้าหวานมีโอกาสกลับไปภูเก็ตอีกหวานจะกลับไปร้านนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะส่วนขนมหวานจานนี้หวานก็ชอบสุดๆเหมือนกันค่ะมันไปเลียนแบบจากขนมใต้ที่ชื่อว่าเปาลังนะคะหวานก็ไม่เคยกินเหมือนกันเขาบอกว่าจะเป็นข้าวเหนียวปิ้งใส่กะทิค่ะ ทำออกมาได้ดีแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะทุกคนจานนี้แค่เซ็ตขนมหวานก็มีออกมาตั้ง3จานค่ะทุกคนแล้วก็จะมีอีกอันนึงนะคะมีกลิ่นทุเรียนด้วยค่ะอร่อยเหมือนกันขอบคุณเชฟขอบคุณทีมงานทุกคนร้านสมุทรนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณพ่อแม่น้องอิริยศค่ะที่เป็นสปอนเซอร์ของเราในงานนี้นะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
Merci beaucoup.
ขอบคุณนะคะ